ใครที่ไม่ทำแนวนี้นะโคตรพลาดเลยยอมรับนะว่าตัวผมเองนี่ก็ตกเทรนไปไม่ใช่น้อยว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่ทำตังเนี่ยมันมีเป็นโพสต์แบบนี้กับแบบวิดีโอสองอย่างใครที่ทำโพสต์แบบนี้เข้าใจโพสต์แบบนี้ได้อะก็จะรวยกันไปแบบรวยแบบ copy and paste อะพามาดูว่ามันมีแบบไหนบ้างที่น่าสนใจตอนเนี้ยสองสามปีที่แล้วเนี่ยใครยิง ad ได้โหดๆบ้างแล้วยิงแล้วเป็นยังไงบ้างผมว่าผมก็ก็ยอมรับนะว่าตัวผมเองนี่ก็ตกเทรนไปไม่ใช่น้อยผมจะบอกว่านี่ผมจะบอกว่าใครที่ไม่ทำแนวนี้นะโคตรพลาดเลยพลาดจริงๆนะพลาดจริงๆไม่รู้จะเรียกว่าพลาดยังไงเลยอะคุณเรียกคอนเทนต์แนวนี้ว่าแนวไหนฮะอ่าสองหมื่นสี่พันแชร์อ่ะคุณเรียกคอนเทนต์แนวนี้ว่าคอนเทนต์อะไรฮะคือรอบเนี้ยด้วยความที่คอร์สออนไลน์รอบเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีการบ้านไปให้คุณทำกันเยอะเลยนะเราจะเปิดเผยความลับสวรรค์กันทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการทำ เอส อี โอ หรือการทำ Mind Map ใดๆก็ตามเนี่ยนะหรือกระทั่ง เอ ไอ เออถึงเวลาต้องโชว์แล้วมั้งว่าตอนนี้คลิป เอ ไอ เนี่ยทำเงินกันจัดๆนะถึงแม้มันจะสู้คลิปแบบแบบเนี้ยไอ้ที่เราดูกันอยู่เนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าอนาคตเนี่ย เอ ไอ มาแน่คือเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่ทำตังเนี่ยมันมีเป็นโพสต์แบบเนี้ยกับแบบวิดีโอสองอย่างใครที่ทำโพสต์แบบเนี้ยเข้าใจโพสต์แบบนี้ได้อะก็จะรวยกันไปแบบรวยแบบ copy and paste อะคอนเทนต์แนวนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขาเรียกคอนเทนต์ฟอนต์ขาวเขาเรียกคอนเทนต์ฟอนต์ขาวเป็นเชิงคอนเทนต์ของคน Gen Z เป็นเชิงคอนเทนต์ของคน Gen Z ที่ต้องตีโจทย์ให้แตกใช้คำว่าต้องตีโจทย์ให้แตกคนที่เป็น Gen Z เนี่ยจะมีอายุตั้งแต่ สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ดังนั้นใครที่มีอายุเกิน ยี่สิบแปด ขึ้นไปเปอร์เซ็นต์หลุดโค้งมีสูงมากนี่ยังไม่รวมพวกที่อย่างผมเนี่ยสี่สิบสี่เนี่ยผมหลุดไปสองโค้งแล้วนะคือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ตั้งแต่หุ้นช่องสามตกอ่ะเขาบอกว่าฮุกอ่ะต้องเจ็ดวิแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยฮุกเนี่ยเหลือสามวิแล้วนะหมายความว่าถ้าเปิดวิดีโอมาปุ๊บอ่ะสามวิอ่ะจะต้องท่อนฮุกต้องมาแล้วนะฉะนั้นหมายความว่าคอนเทนต์ทุกประเภทอ่ะที่เกิดอ่ะมันจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่ฮุกภายในสามวิแรกสามวิแล้วฮุกเลยสามวิแล้วฮุกเลยอย่างเงี้ยอยากเรียนเรื่องคอนเทนต์ต้องลงคอร์สไหนครับอาจารย์เอ่อประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าปีหน้าเนี่ยผมจะมีคอร์สที่เรียกว่าคอร์ส The Content ปีหน้านะผมจะมีคอร์สที่เรียกว่าคอร์ส The Content อันนี้ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเปิดแน่นอนละเพราะผมนั่งทำจะเสร็จละชื่อคอร์ส The Content จะเรียนเดือนละหนึ่งครั้งคอร์สนี้จะ เก้าพัน กว่าบาทเรียนเดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งต้องเรียนต้องมีสี่ชั่วโมงแน่ๆเท่าที่ผมดูนะหน้าที่ของผมคือผมจะเอาโคตรคอนเทนต์ที่ผมคัดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาโชว์อะเออมาโชว์ให้ดูนะมาโชว์ให้ดูใน Zoom คือผมจะเอาคอนเทนต์ที่อัปเดตประจำเดือนอย่างเช่นเราเรียนกันปลายเดือนมกราเราเริ่มเรียนปีหน้าใช่ไหม ปลายเดือนมกราเปล่าใช่ไหมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบมกราเนี่ยคอนเทนต์ไหนที่เป็นเทพแห่งคอนเทนต์ผมจะเอามาหมดเลยอัปเดตเลยแล้วผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยเทรนด์มันมาอย่างนี้รีบสับรีบสับเทรนด์มันมาอย่างนี้ เก้าพัน กว่าบาทเองคุ้มมากโอ้ดูได้ตลอดชีวิตคุ้มที่สุดแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นคอนเทนต์อัปเดตเป็นรายเดือนชื่อคอร์ส The Content นะพิมพ์ไป ไลน์ แอดก่อนก็ได้พิมพ์ไป ไลน์ แอด The Bit จองไว้ก่อนก็ได้ไม่ต้องโอนตังนะยังไม่ได้เปิดนะแค่จองไว้ก่อนเผื่อว่าเดี๋ยวแอดมินจะลืมแล้วเผื่อว่าผมจะลืมจะได้เป็นการทวงว่าอาจารย์ต้องเปิดนะเออเพราะผมอยากเปิด เก้าพัน กว่าบาทสบายๆหลายคนก็จะถามว่าแล้วพวกคอนเทนต์เก่าๆอ่ะอาจารย์มีสอนไหมผมจะมีรอบพิเศษที่ทุ่งคุเราเรียกรอบข้าวเหนียวมะม่วง อ่าเป็นรอบพิเศษที่ทุ่งคุรอบเดียวผมจะคัดคอนเทนต์ทั้งหมดตั้งแต่ Facebook เปิด ที่ผมคิดว่าโคตรดีเอาไปให้ดูสองวันที่ทุ่งคุนะเอาไปให้ดูสองวันเปิดรอบเดียวพอคอร์ส The Content เนี่ยสอนออนไลน์แต่ว่าจะมีรอบพิเศษที่สอนที่ทุ่งคุด้วยสอนที่ทุ่งคุเนี่ยก็จะเรียนสองวันเสร็จแล้วก็จะเรียนออนไลน์ต่ออีกสิบรอบสอนทุ่งคุก่อนสอนสดหนึ่งรอบ แล้วก็สอนผ่านซูมอีกสิบรอบ ก็คนละราคาถ้าสอนที่ทุ่งคุก็บวก ห้าพัน บาทสอนผ่านซูมก็ไม่ต้องบวกจบง่ายๆก็คือ เก้าพัน กว่าบาทจบง่ายๆอันนี้คือสิ่งที่มีความตั้งใจว่าอยากจะทำปีหน้า